พ่อบอกคน เอ้ย มือพินดีดีลายมือพินกับมันน่ะ โอ้ยดีบ่ดีคือบ่เก่าหรอกวะ <laughs> สักนี่ดีดีก็แดงนี่น่ะ โอ้แดงก็เฒ่าแล้วสำหรับมือแข็งแล้วสำหรับ
ดูแต่นี่ก็พอแฮงแล้วติ
เด็กน้อยดีดีกันเหรียญลายพินสู่เด็กน้อยไว้ดอกเหรียญมันเหรียญเป็นเพลงวิทางไม่ได้เพลง
ก็ว่าเสียงดีๆเสียงยินนี่บ่มาใส่บ่ไหวเนี่ย
อืม
ว่าว่าดีบ่ดีกะ
ผู้ใดวะ
คน
จริงก็จะลายพินเนาะพินก็โกมบ่ค่อยได้ได้ได้ดีมันได้เนี่ยมือถูถูแดงดิ
นั่นเลยอัน ก็หาอันนั้นไปใส่ จะล่างแล้ว
เนี่ยเดี๋ยว
ไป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 เอาหมดล่างไป
เช็ดหน้าที่
เฮ็ดเอาเป็นใส่อะ เฮ็ดบ่หล่อนดอก
นี่คนนี้เดี๋ยว
เฮ็ดบ่หล่อนดอกผม
ลองหนังเอา
มันสิฟักดอก จับบ่ได้ จับบ่ได้
โมเมนต์อย่างนี้ ที่เปิด มันได้สมัครเน็ตแล้วเอาเงินมา
โอ้โหเอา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 กูวินนะกูวินนะเอ้า มาไหนเนี่ยท่านเลือกตัววันเบิก เมาหรอก
นั่นแหงแล้ว
คันคันกินคือเก่าหรอกว่าปิ่นท้องแล้วกันกันดิ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้บ่คือเก่าดิ
กูเลย
เออ
กินแล้วกินคนเดียว
ผู้ใดก็ได้ผู้ใดก็ได้เราดิ ผู้ใดก็ได้เอากูไปส่งบ้านเนี่ย
ถ่ายวิดีโอจะบอลโอ้ลบสิบแล้วเอาครับไป ใช่เอาออกมาต่อเสื้ออะไรไหม
<laughs> ไปเบิ่งเอาผู้ใดไผก็ได้ <laughs> เก็บไว้แต่เบิ่งตอนเฒ่านะยามมาเฒ่าเบิ่งเจ้าของตอนเป็นหนุ่มอู้คือคักแท้กูแหม
กีตาร์ตัวเท่าไหร่ก็ เนี่ยยังอยากให้ไอ้นี่เนาะ
เก้า เก้าร้อยเก้าร้อยกว่าบาทน้องมะแดง
ก็ตัวก็ก็ตัวที่ฮะ
ขาดสายหนึ่ง ขาดสายใต้
มันจะ
เก้าร้อย
เออ
จะว่ากี่ร้อยเด้อว่ากี่ร้อย
ยี่ห้ออะไรวะ
จักวะเจ็ดร้อยถือ
เออกี่ร้อย
เจ็ดร้อยเก้าสิบ
เออมันขายขายสายนึงให้เขาไปร้อยไปรถ
เออ เจ็ดร้อยเก้าสิบขาดสายหนึ่ง น้องมะแดงเนี่ย
ตัวนี้
ยี่ห้อยังก็
จักยี่ห้ออย่างผมไม่ได้ถามนั่นน่ะ
นี่ละ
ต้อง
มีมีอย่างตัวละไอ้ตัวนึงไปไปอ่ะ
เอ้า
เห็นแล้วสิ
เพียอยู่เพีย
โคโลอยู่เพีย
เดี๋ยวมาละครับกำลัง
โอ้ เนื้อบ่เมื่อเด้อน่ะ
โอ้ อะไร
เอาป้ายฝรั่ง
เอาวะ
ไปบ้านสุขของมากินขนมปังเว้าไทยแปะแปะโอ้บ่ฝรั่งเตะ
อืมเอาฝรั่ง ฝรั่งมาอยู่ไทยโดน
กินหาไฟเด้อท่านผู้ชม
ในการ
ไปเขาละไปหากันขนม
เออ
ไทยโฮมบ่แม่นบ่มาเขียน
ไปผมลงลงทาน
นี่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 
ลูกเพิ่นก็ได้
ซุ้มมาแจ้ง มีซุ้มไก่ๆไว้มาจ้างไง
เพิ่นก็ได้น้ำบ้านน้ำอย่างที่แล้วเพิ่นก็
<laughs> ซุ้มไก่ๆไว้มาจ้าง
ซอยเนาะเพิ่นก็คิดถึงแล้ว
กินหาบ้านตลาดจะไม่จ้างหรอ
มีหน้าดิ
ไก่ได้ถึงหน่อยนี่นะ มีงานอย่างบ่ ฮะโอ้ดอกมะลิไม่ได้บ่เบิดนี่แต่ตั้งอยู่น่ะโอ้โหอยู่เป็นตาดิตนมัน
กินเนี่ยย่างแล้วมาแล้วเขามันกี้เขาอีกหาแล้วแล้วเขากินลาบไก่นะแม่เออ
เวียนรอบเจ้าแล้ว
เออมันมาแล้วเขาเนาะ
เดี๋ยว
เออ
เที่ยวที่แล้วก้อยทับเทียม
บ่ปานนั้นดอก
ลำเหนียวว่าพันหนึ่งอ่ะ ลำหมอน
พอดีอยู่เพออกก็ดีพึ่งยึงอยู่แล้ว
เฮ้ยพันหนึ่ง
เพออกก็อึ้งยึงขึ้นวะ
โอ้ยอย่าเฮ็ดท่อกู กูย่านผู้เฒ่ารุ่นน้ำอีกวะ
เฮียบ่เนาะเฮียบ่เนาะที่
บักบักเวิร์ดว่าโอ้ไอ้ลงกัน
ไปหาแม่งามเห็นมดแดงกัดสัน
บักเวิร์ดว่าเทียเทียแรก
มือไม่ให้ยกวะน่ะ
โอ้ไม่เบิดแล้ว
ตื่นเต้นหลาย
ไม่หมดเลยไม่
แปนลิ้นแล้ว
เจ้าเคยเฮ็ดบ่เทียแรกของ
แปลนไปแล้วไม่ให้ยกไม่วะน่ะ
อืม
กูกันแล้ว โอ้
ไปเชื่อมเรียกเอาบาดอ่ะ
อย่าปากอย่าปากโง่ สองคน
มากอะใจที่อยู่พันใจที่อยู่หด
บ่ไปเห็น
ก็เอาก็ก็เรียกว่าไม่ต้องขันขันนอนเนาะแต่นอนนอนหนีบหนีบไว้เด้อ
แต่ก่อนน่ะไปเที่ยวนครนายกดู วังตะไคร้อ่ะ
เด็ก
ไปเห็นก็เฮ็ด
ขันขันนอนแต่จอ
เออ
จอจอเนาะขันขันไว้สี่มุมอ่ะ
สี่มุมเนาะสี่มุมขัน
โอ้สองสองไว้ไว้กลางกลาง
เฮ็ดเฮ็ดแบบนั้นเลย
กลางของแต่กลางก็เล็ก
เฮ็ดแบบเหล็กปิ้งได้ไหม
เมื่อใครปิ้ง
งับปั๊บเป็นบ่ น็อตขันน็อตขันนั่นวะขอบมันน่ะ หมุนบัดอะเฮ็ดแต่หมุนพร้อมบัดอะ
ไม่ตุมุนเนาะ แค่ให้มุนมุนนั่นน่ะ
เอาก็ได้เอาไปหามอเตอร์ไว้อันก็ได้ทดรอบบ่ อันนึงมอเตอร์น้อยอันนึงอันสเตอร์ใหญ่ว่าซั่นน่ะ
เดี๋ยวล้าง
หมุนทดรอบบ่นะ
ยันกันเนาะย้อยย้อยย้อย
เออแต่ก็ได้
เอาไก่ตัวผู้อีกตัวนึงได้ป่ะเนี่ย
ใช่ไงเอาเขาน่ะ
ผมมักไปแล้วพอนี้เขาเป็นตรงหลุมหัวเที่ยวปากเที่ยวเปิดร้านว่าเขาอยู่
แต่ผมมาไกลจะได้น่ะ แม่ก็ไปยืนเขาที่ใจจับก็ว่าได้บอกอกไง
ละไว้ไว้ละไว้ไปขาดดอก บ้านเจ้าแล้วก็ แถวอุบลแถวนี้แล้วอันเว้านิทานกล่อม ป้าน ป้านใด
ว่าม้วนดีเนาะ
ป้านใด เด้ไหนบ้านเขาน่ะใด
ไอ้ยังก็ฉายาไอ้ยังก็อันไอ้ยังคันโซ่ไอ้คันโซ่อะไรว่า นิทานกล่อม ว่าดีๆหน่อย
หน้ามันก็เย็น
นิทานกล่อมมัน
ฝากกดติดตามด้วยนะครับ